คนขี้เมื่อยนะครับ
เดินเริ่มเดี๋ยวเมื่อยแล้วเลย
ครับสวัสดีครับพบกับผมโก้เต๋า country boy และแน่นอนผมอยู่กับ
วันนี้ครับ
คนขี้เมื่อยนะครับถ้าสังเกตตรงเนี้ยข้างหลังจะเห็นเป็นเบาะนะแต่ให้ดูไกลๆนี่ก็คือพิธีกรคู่เรามานวดตีนอยู่นะครับเพราะได้ผมเดิน
นวดเท้า นวดเท้า
อ๋อนวดเท้านวดเท้านะ
ครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชีวามัสซาจนะครับในตลาดชิวาซึ่ง
ใช่ ชื่อว่ามาสาดแอนด์สปา
ครับซึ่งวันนี้เราจะพามาเดินทัวร์ตลาดชิวากันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวให้วันนี้เรานวดเท้าให้สบายตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะระหว่างรอโกนิดนวดเท้าอยู่ผมจะพาเดินเที่ยวตลาดชิวาพลางๆนะครับก่อนอื่นขออธิบายนิดนึงคือตลาดชิวาเนี่ยจะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับจะอยู่ทุกวันอาทิตย์ซึ่งจะมีร้านมาเปิดขายของทุกวันของในร้านก็จะมีเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าของกินจิปาถะทั่วๆไปเลยแล้วแต่มาดูได้มาเดินเที่ยวกันได้นะครับสำหรับใครที่มาภูเก็ตแวะมาเที่ยวที่นี่กันได้จันทร์ถึงเสาร์นะครับวันอาทิตย์ตลาดปิดโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะตัด insert ให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับตลาดชิวาเนี่ยทุกร้านสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับใครที่มีสิทธิ์หรือไปลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่งเอาไว้สามารถมาใช้ที่นี่ได้เลยโอเค เดี๋ยวไปเดินชมอย่างอื่นกันต่อระหว่างรอตัวนี้นวดเท้าอยู่นะครับกำลังฟินเลยนะพอดีมาเดินตลาดชิวาก็เลยนวดเท้าแต่ถ้าไปเดินตลาดอื่นอาจจะนวดอย่างอื่นด้วยนะครับ เรียบร้อยบายตัว
ปล่อยตัว
บายตัวนะนวดตัว
หาของกินแล้ว
แล้วก็กี่บาทนะเมื่อกี้นวดตัวนวดเท้า150 บาท
110 บาทจริงๆมันคือโปรแกรมนวดเท้าแต่พอเสร็จแล้วเขาก็จะมานวดหลังนวดอะไรให้เราหน่อยๆ
ถูกมาก นวดหลังให้นิดนึงอ๋อตอนนี้ได้เวลาหาของกินแล้วเพราะว่าหิวแล้วนะครับ
ครับไปทางนี้เอากินเหนียวหมูเหนียวหมู
เหนียวหมูเหนียวหมูนะเหนียวหมูโอเค
5 minutes later.
มีหมูอะไรบ้างครับ
มีหมูแดงเค็มค่ะสามชั้นเค็มสามชั้นกระเทียมพริกไทย
นั้นเค็ม
สามชั้นทรงเครื่องแล้วก็หมูฝอย
บัววันนี้20 บาทครับกับเหนียว
ของผมเอาอันนี้20 บาทครับ แล้วก็อันนี้20 บาทครับ
อ๋อร้านนี้
สามห่อใช่ไหมจ๊ะ
ยังคนครึ่งกันแล้ว
คนครึ่ง
มีจ้า
อ๋อถือก่อนผมจะครึ่งผมจะ
อ๋อคนละครึ่งได้โชว์ใช้คนละครึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าตลาดนี้เราใช้คนละครึ่งได้ทั้งตลาดเลย
มาจี้
มา
จ้ะ ได้แล้วครับ
ผ่าน โอ้เอา ไก่ตัวผู้ ให้ผมหน่อยเอาตัวผู้
ตัวผู้นะ
ตัวผู้ แน่ใจนะตัวผู้พ่อครับอันนี้ตัวผู้ไหม
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะ
ฟังดูก่อน
ตัวผู้ได้
ฟัง
ตัวผู้ใหญ่
ตัวผู้
เนี่ย
ครับผมเรียบร้อยครับวาชินนะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับครับผมครับไปต่อนะฮะ ทุกร้านมีคนละครึ่งหมด
ไม่มีแล้ว
ลิ้นพันกันหมดแล้ว
ไม่มีเสียเปรียบไหม
หิว แล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้ที่เราไปนวดกันเนี่ยที่คนนี้ไปนวดมันโซนด้านหลังเขาเปิดโซนด้านหลังเพิ่มแล้วเพราะเมื่อ
นวดนี่ต้องจ่ายเต็มหน้าไม่ครึ่งนะ
นี่ไม่มีครึ่งไม่มีครึ่ง
ครับ
แล้วก็ข้างหลังนี่หันข้างหลังนิดนึงข้างหลังนี่ก็จะเป็นสถานที่ไว้ดื่มน้ำเก๊กฮวยบูดเก๊กฮวยมีฟอง
ครับ
บันเทิงนะครับ วันนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโกนั้นกับโกนี้เดินมาแค่2 คนนะครับเพราะว่า โปรดิวเซอร์เราอยู่นี่ ขายของอยู่
ยืนใบใจอยู่
เห็นแต่ข้างหลังนะฮะไม่ยอมหันหน้ามา
ทำมึน
ทำมึนนะครับ วันนี้โปรดิวเซอร์เรามาขายของที่ร้านอะไรนะ
กินอะไรยัง
โปรดิวเซอร์ร้านชื่ออะไรวะ
แฟมินิน
อ๋อเฟมินิน นี่ตอนนี้เดี๋ยวเรา เติมพลังกันก่อนนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปป่วนร้านช่วงนี้คือก็จะมีคน อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเราจะต้องทำยอดได้ 20,000
A few moments later.
โอเคตอนนี้อิ่มแล้วเราก็ต้องมา
ขายของ
ขายของเพิ่มยอดขายนะครับเพื่อสาวเหนือ ที่เราต้องการ วันนี้เราจะเป็นพ่อค้าแต่ก็ยังเกรงๆอยู่นะเพราะว่า
ไม่ชินยังไม่ชิน
ไม่ชินเป็นพ่อค้ามือใหม่
ปกติเป็นแต่ลูกค้า
ใช่ปกติเป็นลูกค้ามาเรื่องนะครับดูก่อนได้นะครับดูก่อนได้นะ แวะดูข้างในได้เลยนะครับ แวะหลบฝนก่อนก็ได้
แวะหลบฝนในร้านก่อนได้ครับแล้วก็เลือกของมาพางนะฮะ อันนี้เรียกอะไรครับนี่
อันนี้เรียกสร้อยข้อมือครับ
อ๋อแล้ว
สร้อยข้อมือ
กำไรหน้าตาแบบไหนครับ
กำไรจะอยู่แบบนี้ครับกำไรจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ
อ๋อ
ก็ มี หลายแบบหลายยี่ห้อ
ครับ
สนใจจะซื้อให้แฟนบ้างไหมครับ
ยังไม่มีแฟนเลยครับ
ยังไม่มีแฟนนะครับถ้าไม่มีแฟนซื้อไปฝากว่าที่แฟนก็ได้ครับต่างหูต่างหูซื้อไปตั้งไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังหาไม่ได้
ตั้งไว้ก่อน
ลองซื้อไปก่อนได้แหวนเบอร์อะไรซื้อไปได้หมดเลย
ละ ราคายังไงครับบอกอ่ะ
นี่จะมีป้ายราคาติดอยู่ ถ้าเป็นสร้อย
ตรงนี้ก็ 250
250 150 ด้านใน 3 ชิ้น 100เดี๋ยวดูก่อนได้นะครับดูก่อนได้เลย
ด้านใน 3 ชิ้น 100ครับ
รู้สึกว่า พอเรามายืนหน้าร้านปุ๊บคนจะหนีหมดเลย
เขาฉวกพ้นเขาฉวกพ้น
อันเดียว35ค่ะ
3 ชิ้น 100จ้ะ
ให้คนละครึ่งได้นะ
คนละครึ่งได้นะครับคนละครึ่งไหม งั้นคนละครึ่งกับผม <laughs> ล้อเล่น 35 บาท ให้น้องมุกมาพูดฟังเร็ว
ดูก่อนได้นะครับเข้าไปดูก่อนได้นะ3 ชิ้น 100นะครับ มีคนละครึ่งใช้คนละครึ่งได้ด้วยนะครับ ลองได้นะเอามาลองทาบดูลายเลยได้เลยนะครับ
อันไหนไม่ถึงบอกพ่อค้าได้ครับ
ข้างในเนี่ยครับ เอาได้เลยจ้า
นี่นะครับพ่อค้าเฟมินิน สาวว่าหยอกลูกค้าเหลา โอ้แม่ค้ามองตาเขียวแล้ว แม่ค้ามองตาเขียวแล้วพ่อค้าหยอกลูกค้าไม่หยุดเลย
ดูก่อนได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้นะจ๊ะ
โอ้งามนัดงามนัด หมดแล้วนะครับอย่างนั้นใช้เงินสดนะ
มาแล้วเคกุมารทองเรียกทรัพย์ลูก โอเค <laughs> ตอนนี้กลายเป็นกุมารทองไปแล้วนะครับสององค์
ยังไม่ได้
ดูก่อนได้นะจ๊ะ3 ชิ้น 100เลยจ้า โอเคครับก็เป็นไงบ้างสำหรับมา ป่วนชิวาในวันนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะป่วนที่ร้านนี้เท่านั้น
ร้าน
นี่ทำยอดได้เท่าไหร่ก็
โอ้เกือบ 20,000
เกือบ 20,000 จะได้นะครับอดไปหลาวกับสาวเหนือ
ครับไม่งั้น
ไม่งั้น
ได้ไปเที่ยวภาคเหนือแล้ว
บ่ายตัวแล้วนี่ก็สำหรับวันนี้ ก็เต๋าและก็นี้นะครับ country boy ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และ
กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับทั้งใน Facebook และ YouTube วันนี้ขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคปิดร้านแล้วนะครับแม่ค้าหันมามองหน่อยเร็ว แม่วันนี้เป็นยอด
วันนี้ยอดไม่ดี
ถ้าไม่ดียอดไม่ดีอยู่แล้วหรือว่าเพราะว่า สองกุมาร
เพราะว่าสองกุมาร
ลูกค้าเห็นแล้วไอ้สองตัวนี้อะไรก็ไม่รู้หนี ไม่กล้าเดินเข้าร้าน